เจ้านี่นะ
คอกไก่
คอกไก่ โอ้ มีไก่อยู่เนาะพี่น้อง โอ้ พี่น้องเอ้ย เห็นสาวนั่งกระท่อมทำใจพี่น้อง
โอ้ สบายดี
โดย สาวแวว เจ้ามาเฮ็ดหยังอยู่บ่อนนี่
อกหักเนาะพี่น้อง เลยมานั่งอยู่ในกระท่อมทำใจน้องแดงน้อย
โอ้ มาเบิ่งพี่น้องแล้วนะ
สาวแววอกหักบ่
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ โดยพี่น้อง ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเดือนพาซิ่งคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ่ย มื้อนี้สาวเดือนได้พาพี่พาน้องนี้มาหาน้องแดงเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่มาหามื้อหนึ่งหรือว่าสองมื้อนี้เพิ่นก็จ่มคิดฮอดพี่น้องเอ่ย น้องแดงก็ได้ โดย สาวเดือนเองก็สิพาพี่พาน้องนี่เข้าไปทักทายสบายดีน้องแดงกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเห็นน้องแดงแวบๆเนาะพี่น้อง เพราะว่าเข้ามาแต่ถ่ายน้องใบหรือว่าน้องแววน้องแพรวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ โดย ตอนนี้ก็บ่ฮู้ว่าพ่อกับแม่น้องแดงอยู่เฮือนหรือบ่ก็บ่ฮู้เนาะพี่น้อง แต่ว่าเห็นแต่น้องแดงแวบๆเนาะพี่น้องเนาะ โดย แต่ยังบ่ได้เข้าไปหาน้องแดงพี่น้องเอ่ย สาวเดือนนี่ก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปหาน้องแดงกันเลย ถ้าว่าสาวเดือนเว้าหยังผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเอ่ย เพราะว่าเว้าก็เสียงบ่ชัดเจนก็ขอโทษขออภัยนำเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ากล้องกัน ไม้กันสั่นก็บ่มีพี่น้องเอ่ย ก็อดเบิ่งอดชมไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ายังบ่มีทุนซื้อไม้กันสั่นพี่น้องเอ่ย <laughs> มันก็อาจสิสั่นๆแหน่เนาะพี่น้องเนาะ โดยเข้าไปหาน้องแดงกันเลยเนาะ โดยโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็สาวเดือนก็ได้ฮอดเฮือนน้องแดงเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เลยมานั่งพักผ่อนอยู่โต๊ะหินของน้องแดงพี่น้องเอ่ย เพราะว่านั่งอยู่นี่ก็เย็นเย็นพี่น้องเอ่ย ลมห้วยห้วยโซยโซยมาพี่น้องเอ่ย โดยสาวเดือนเองก็สิพาพี่พาน้องนี่เลาะอ้อมๆเฮือนเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่ามีหยังเปลี่ยนแปลงบ่เนาะพี่น้อง เพราะว่าสาวเดือนมื้อวานนี้ก็มาแล้ว แต่บ่ฮู้ว่าทั้งพ่อทั้งแม่น้องแดงก็จักอยู่ไสพี่น้อง ก็ยังบ่พ้อหน้าเพิ่น แต่เห็นแต่น้องแดงแวบๆเนาะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้น้องแดงก็ยังมีแขกอยู่เนาะพี่น้อง สาวเดือนก็เลยว่าสิพาพี่พาน้องนี่เลาะเบิ่งอ้อมๆเฮือนอ้อมซานเพิ่นพี่น้องเอ้ย ป้า เฮือนซานเพิ่นก็งามแน่นหนาดีพี่น้อง โดย มาพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็สิแดดๆแหน่เนาะพี่น้อง ฝนก็บ่ค่อยตกพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็ โดย นี่ก็คือทางห้องน้ำห้องในของน้องแดงเนาะพี่น้อง โดย นี่ก็คือสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย คือก้าคือมุ้งของทางแม่เพิ่นหรือว่าของน้องแดงนี่ก็ยาวเติบแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เริ่มเขียวเริ่มยาวแล้วพี่น้อง แต่มันอยากเป็นมะยำมะยีแบบบ่อน เว้าง่ายๆกับบ้าน หว่านก้านี่ บ่เสมอเนาะพี่น้อง โดยนะ สาวเดือนก็สิพาพี่พาน้องเลาะไปฮอดเฮือนครัวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ โดย อันนี้ก็สาวเดือน มื้อวานนี้สาวเดือนบ่เห็นเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เด้อ บ่ฮู้ว่าอันนี้นะแม่นหยังพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งดู เบิ่งซอยสาวเดือนแหน่ สาวเดือนก็บ่ฮู้ว่าแม่นอีหยังเนาะ กระท่อมน้อยๆ นี่เด้อพี่น้องนี่ สาวเดือนก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยัง ก็แต่สาวเดือนก็สิต้องไปถามน้องแดงน้อยเพิ่นก่อนเนาะว่าเพิ่นสิว่าเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ย แต่ว่าทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นนี่ก็สาวเดือนเองก็ยังบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ โดยพี่น้อง สาวเดือนเว้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำเด้อ กล้องก็สิสั่นแหน่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสาวเดือนเองบ่มีไมค์กันสั่น ไมค์ก็เสียงก็จักสิได้ยินชัดฟังชัดหรือบ่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าสาวเดือนเองก็บ่มีไมค์เนาะพี่น้องเนาะ ไป สาวเดือนเองก็เขาสิพาพี่พาน้องนี่เข้าไปกราบทักทายสบายดีน้องแดงกันเลยเนาะพี่น้อง ว่าน้องแดงนี่เพิ่นอยู่จั่งใด กินข้าวกินน้ำแล้วบ่เนาะพี่น้องเนาะ โดย นี่เนาะพี่น้อง อันนี้ก็คืออ่างเก็บน้ำของเพิ่นพี่น้องเอ้ย แต่ฝนก็ยังบ่เคยตกจักเทื่อพี่น้องเอ้ย น้ำในก็ยังบ่มีจักดี โอ้ พี่น้อง คือสิตกพี่น้องเอ้ย ตกทางเมื่อคืนนี่พี่น้องนี่ เห็นบ่ โอ้ มีหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่ก็ต้องได้ล้างก่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นอันนี้มันบ่ค่อยสะอาดเนาะพี่น้อง เพราะว่ายังมีหิน มีปูน มีทรายอิหยังอยู่พี่น้องเอ้ย โดย โอ้ย น้องแดง มาแต่ไส มาแต่ไสน้องแดง
สบายดี
โดย สบายดี มาแต่ไส
มาแต่ไล่งัว
ไล่งัว โอ้ ก้าเจ้าก็ยาวเลยเนาะ
โดย
อันนี้สาเฮ็ดตะกร้าหรือแนวใดนี่
เฮ็ดแล้ว
มันคือเป็นตะลุกตุกติ๊กแท้นี่บ่
จักแล้วเขาขาด เขาขาด
มันกะสิเกิดมา มันกะสิโลกสบายอยู่บ่นี่
กะเฮาก็ยังบ่ฮู้
เนาะ น้องแดงคือบ่ใส่เกิบฮะ
ใส่
อันนี้คอกหยังเจ้านี่นะ
คอกไก่
คอกไก่ โอ้ มีไก่อยู่เนาะพี่น้อง โอ้ พี่น้องเอ้ย เห็นสาวนั่งกระท่อมทำใจพี่น้อง
โอ้ย สบายดี
โดย สาวแวว เจ้ามาเฮ็ดหยังอยู่บ่อนนี่
อกหักเนาะพี่น้อง เลยมานั่งอยู่ในกระท่อมทำใจน้องแดงน้อย
โอ้ มาเบิ่งพี่น้องแล้วนะ
สาวแววอกหักบ่
สาวแววอกหัก อยากบางไหนเด้ ว่าหยอกว่าหัวกันซื่อพี่น้อง
มานั่งส้นแดดส้นฝนเลยพี่น้องเอ้ย
ทางน้องแดงเพิ่นว่าเป็นคอกไก่เนาะพี่น้องเนาะ สาวแววว่ากระท่อมทำใจแล้วนะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ทางสาวเดือนก็เว้าหยอกกันเนาะพี่น้อง เพราะว่าเคยหยอกกันพี่น้องเอ้ย มันก็เหมาะสมอยู่ได้สาวแววเอ้ย
คืออยู่ว่าสาวเดือน
คือ
โอ้ เนาะ เขามีแนวปูคือนอนคักเนาะพี่น้อง
โดย
ตะกร้าให้น้องแดงน้อยเลย
คอกไก่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
แม่น
โอ้ย ก็เหมาะอยู่ได้นี่เบิ่ง สาวเดือนสิซูมให้เบิ่งไกลๆ พี่น้อง โอ้
สาวแววก็นั่งส้นแดด เข้าไปนั่งกับสาวแววน้องแดง
นั่งคู่กันดูนี่
เนาะ
โอ้ย สาวแววพี่น้องเอ้ย
มีบ่อนนั่งแล้วสาวแวว
เอานั่งเฮียงกันแล้ว เอานั่งเฮียงกันหน่อยหนึ่งก็เอา โอ้ แฮงคือบัดนี้ ผู้ใดบัดนี้สิเป็นนั่งอยู่กระท่อมทำใจอยู่นี่เบิดสองบ่
โอ้ย ให้น้องแดงซะเนาะ ให้ลาวเผากล้าแล้ว สาวแววสิเมือสวนมัน
น้องแดง อันนี้น้องหยังอันนี้
น้องแวว
น้องแววบ่ <laughs> ยันว่านี่น้องแดง นี่น้องดำ
<laughs>
เอื้อยน้องกันเด้ เพิ่นว่าเว้าหยอกเพิ่น
แม่นเนาะน้องแดง
แดด
น้องเขียวซะอันนี้
น้องแดง น้องเขียว
น้องแดง น้องเขียว
บ่น้องดำเนาะ เป็นน้องเขียวพี่น้องเอ้ย
สาวแววเพิ่นว่าบ่อยากได้น้องดำนะ เพิ่นอยากได้น้องเขียว
แม่น
เอาเขียวไคแน่เนาะเพิ่นน่ะ ป๊าดเด้อ มันบ่ซอดคอกไก่ มันไก่บ่เปียกบ่นี่ สังกะสีกะมุ่นบ่แหละ
สังกะสีเพิ่นมุงคอกไก่เพิ่นเนาะ
พอดีไก่เจ้าหนาว เจ้าย่านบ่ไก่หนาว
บ่ย้าน
มันงัวเพิ่นย่านหนาว
โดย
เอ้า งัวเพิ่นสิไว้ใส่งัวน่ะ
งัวเพิ่นอยู่ในนี่นะเพิ่นว่า
โอ้ เฮ็ดแบบงัวได้บ่นี่ เฮ็ดแบบลงมาซี่เลยเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย
คอกไก่เท่างัวเลยนะ
นำกันเลยเนาะพี่น้อง
งัวสิเข้าไปคอกไก่เพิ่น
ไก่สิออกมาทางคอกงัวติ
แม่น
นั่นน่ะปิ้งไก่อยู่ดอก เขาว่าเห็นงัวเหยียบคอไก่แล้ว
อันนี้เป็นทาง ได้ยินสาวแววว่าน้องแดงเพิ่นอีหยังก็ เอื้อยน้องบ่ หรือว่าเป็นหยัง เป็นเพื่อนกันบ่เจ้าสองคนน่ะ
เป็นเพื่อนเนาะพี่น้อง
เป็นเพื่อน เป็นเสี่ยวกันพี่น้องเอ้ย
เป็นเสี่ยวกัน
โอ้ มื้อหน้าสิได้เอาไก่กับไข่ เอาไข่ผูกแขนแล้วมาให้ เอาบ่ เอาบ่เสี่ยว
บ่ได้กินปิ้งไก่เรื่อยบ่เดือน
บ่
บ่ได้กินแล้วค่ะ อ้ายพามีไปเลยเนาะ
โดย
บ่เขามีเพิ่นก็ไปทางครอบครัวนั่นเนาะพี่น้อง
แพรวเพิ่นไปอยู่ประจำอยู่เฮือนน้องแพรวเนาะ
โดย
เพิ่นเฮ็ดห้องน้ำ เพราะว่าเฮือนน้องแดงนี่แล้วแล้วเนาะ
ยังบ่มีเนาะ บ่ได้สืบต่อหยังเนาะพี่น้องเอ้ย ทั้งโต๊ะทั้งเตียงเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย
แม่นก็ได้ครบเบิดเลยเด้ ก็สิ
โดย โอ้ ลืมถามพี่น้องเอ้ย ทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นไปไสละ
แม่เฮาไปลกกล้าช่วยแม่เฒ่า
โอ้ เพิ่นจ้างบ่ คือแนวใด ซอยซื่อ
เอาข้าว
ก่อนเด้อพี่น้อง
โดย สบายดี โดย โดย
พี่น้อง พบกันในโอกาสหน้า
ทั้งพ่อเด้
พ่อไปสร้างหม้อไฟ
ฮะ
พ่อไปสร้างหม้อไฟ
สร้างหม้อไฟ โอ้
เพราะว่าเฮือนน้องแดงเพิ่นบ่มีไฟสาวเดือน
โอ้ แม่นๆ สาวเดือนก็ลืม สาวบุญมาเอ้ย เฮือนน้องแดงเพิ่นบ่มีไฟกับไดนะเพิ่นเว้าเนาะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้อันนั้นแหน่หน่อยหนึ่ง ห้องน้ำก็ได้หยุ่มได้โปมมาพี่น้องเอ้ย
แม่น
ใส่ชุด อันส่งงามแท้มื้อนี้ อันนี้บ่อันบ่าวพามีพาไปซื้ออะ
บ่
เอ้า ไผจะซื้อให้นี่
ซื้อเอง
โอ้ มีเงินซื้อเองซิเนาะเจ้าก็เนาะ
โดย
เผากล้าบ่มื้อนี้
แม่น
อยู่ผู้เดียว
โดย
โอ้ ทั้งน้องทั้งนุ่งเพิ่นไปไสละ
เข้าบ้านนำกันเบิด
โอ้ เข้าบ้านพี่น้องเอ้ย เผากล้าเผามุ้ง
น้องไปหลิ้นอยู่ในบ้านเนาะ
แม่น
เอา มื้อนี้กะเอื้อยกะสิขอตัวกับ
นี่ก็ขอตัวน้องแดงมาถ่าย
โอ้ย น้องแดงนี่เนาะ น้องแดงไป เฮาไปขึ้นไปอยู่พู้นไป กระท่อมทำใจเฮามันสิเพค่ะ จักหน่อย คอกไก่เจ้ามันลมปิวลมหยังใส่หัว บางทีเพิ่นตอกบ่หมั่นเนาะน้องแดง เกิบก็บ่ใส่น้องแดงเอ้ย แดดพี่น้องเอ้ย ฝนก็บ่ตก ฟ้าฝนก็พี่น้อง มาพี่มาพี่เอานะ มาทางโต๊ะพี่ ทางหน้าบ้านจ้ะพี่ เกิบคือบ่ใส่บ่
น้องแดงใส่บ่ทัน
ใส่บ่ทันงัวบ่ งัวกินข้าวกินก้าบ่กินนี่ โอ้ พี่น้องเอ้ย เฮือนซานเพิ่นกะเป็นตาอยู่ขึ้นพี่น้อง ไล่ไก่ในน้องแดงพุ่น มันขึ้นขี่ใช่ไหมฮะ มันมีหยังนะฮะ คือขึ้นไปแท้ มีข้าวบ่
แม่น โจกข้าว
นั่งหั้นละ นั่งหั้นเจ้านะ โอ้ ตอกมัดก้าได้แล้วบ่ ตอกมัดก้านะ
ยัง
ยัง แต่เก่าเอามาแต่ไสซำตอกมัดก้า
ซื้อเอา
ซื้อเอา
โดย
โอ้ ซื้อเอาพี่น้องเอ้ย บ่มีไม้บ่จึงซื้อ
แม่น
เพราะไม้แถวนี้ก็บ่มีพี่น้องเอ้ย ไม้ไผ่บอกไผ่บ้าน ไม้บอกไม้บงเพิ่นก็บ่มีเนาะ
โดย
โอ้ น้องแดงกะ เป็นได้นอนเมื่อคืนนี่
นอนกับน้อง
นอนกับน้อง โดย โอ้ นอนม่วนอยู่แล้วว่า
ม่วนอยู่
โดย ทางพ่อเพิ่นก็ไปเข้าในบ้านเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
แล้วก็น้องแดงนี่ก็อยู่เฮือนเฝ้าตากอกตาก้าเนาะ ย้านงัวควายลงกินข้าวพี่น้องเอ้ย แม่น โดย ทั้งเฮือนทั้งซานของน้องแดงนี่ก็ยัง เบิ่งในน้องแดง
โดย
มันคือหย่อแท้สาดเจ้านี่ เฮือนซานเจ้านี่
ก็ยังบ่ฮู้ เขาหลิ้นแต่เขาเฮ็ดหย่อ
คือหย่อแนวนี้เนาะ เพิ่นบ่ได้ตอกตะปูใช่บ่นี่
บ่
โอ้ จังพอจังหย่อพี่น้องเอ้ย กวาดอยู่บ่เฮือนมื้อนี้
กวาด
โอ้
กวาดคู่มื้อ
มื้อนี้หาน้องแดงนึ่งข้าวหรือแม่นึ่งข้าว
แม่
ไผลงใส่บาตรจ้ะ
พ่อ
โอ้ พ่อเพิ่นลงใส่บาตรบ่
โดย
โอ้ แม่นึ่งข้าวเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย ยิ้มงามๆ ด้วย คิดฮอดอยู่บ่นี่นะ
คิดฮอด
คิดฮอด
โดย
จื่อชื่ออยู่บ่เลย
จื่อ
สาวหยังเลย
สาวเดือน
โอ้ เพิ่นก็จื่อพี่น้องเอ้ย สาวเดือนเพิ่นว่าพี่น้อง ได้ทั้งงัวทั้งควายจ้ะ แล้วไปเลี้ยงจ้ะล่ะ
ผูกอยู่หั่นแหละ
ผูกแล้วไปเที่ยวไปย้ายเอา
โดย
โอ้ แล้วเจ้าย้ายแล้วบ่มื้อนี้
ยัง
ยัง ป้าไปย้ายงัวไปซะไป มันแดดมันเที่ยงแล้ว เอางัวมากินน้ำอยู่หั่น กินอยู่พุ้นบ่
ไป ให้พ่อเราเอาน้ำกินมา
โอ้ย พ่อเพิ่นไปแต่โดนแล้วล่ะเอ้ย งัวกินน้ำกะพ่อเพิ่นเอาให้กินเด้อเนาะน้องแดง
โดย
โอ้ น้องแดงก็อยู่เฝ้าตะกอกตะกร้า เพิ่นมาเฝ้าเฮือนเฝ้าซานนั่นแหละ ทั้งน้องทั้งนุ่งก็จักไปทางใดวะล่ะ
ลูกก็
คือบ่เห็น
เพิ่นไปลกกล้า เฮาก็อยากไปย่างอยู่ทุ่งงัวแต่เฮาย้านบ่มีไผเฝ้าตะกร้า
โอ้ แม่น ต้องผู้หนึ่งต้องเฝ้าเฮือนน้องเอ้ย
แม่น
เพราะว่าไผก็สิไปทางอื่นก็พอเฮือนซานเฮาปะเด้ ต้องเฝ้าเฮือนเฝ้าตะกร้าอีก
โดย
คันมีแต่เฮือนแต่ซานก็ไคน้องแดง
โดย
อันนี้เฮาค่ะบ่มีตะกร้าตะมุ้งเนาะ
โดย
โอ้ น้องแดง อันนี้บ่ได้มีประตูบ่นี่
บ่
ได้ยินข่าวอีกน้องแดงนี่สิได้เฮือนใหม่แล้วเด้
โดย
ได้ยินข่าวแว่วๆว่าสาวเดือนได้ยินว่าบ่าวเตียงทองเพิ่นนี่ได้สั่งเสามาให้น้องแดง
โดย
น้องแดงสิได้เฮือนดินบาดงามๆบัดนี้
โดย
เพราะว่าอันนี้มันเป็นคล้ายๆ บางทีเนาะ บางคนกะเฮือน เถียงนาของบางคนกะส่ำเฮือนของน้องแดงนี่เนาะ น้องแดง โดย บางครอบครัวหั้นนะ แนวใดน้องใบบ่ได้มาหลิ้นนำเจ้าบ่
บ่
บ่ได้มามื้อนี้
โดย
มื้อวานนี้เด้
มา
น้องใบสอนหยังก็ คือว่ายังแล่นสอนผัดว่า ทาสติ๊กไผทา ทาผัดขึ้นไปซี้เพิ่นน่ะ แล้วก็ซี้มาเฮือนเจ้า บ่แม่นเจ้าบ่ทา หรือว่าแม่เจ้าบ่ แต่ลาวหัวแล้วว่ะ ทาขึ้นไปเพื่อขึ้นพี้แล้ว
แม่เฮา
แม่เจ้าบ่ โดย แล้วเฮ็ดจั่งใดสอนเบิ่งดูหา
เฮาก็บ่ฮู้
บ่ฮู้ คือสิเป็นแม่เจ้าเนาะ
แม่น
โอ้ ทางมื้อวานนี่ก็เพิ่นก็มาหลิ้นนำเจ้าอยู่เนาะ
โดย โดย
โดย คือมื้อนี้ก็เอื้อยก็สิขอตัวกลับเมือก่อนเด้อ
โดย
เพราะว่าคิดฮอดคิดถึงน้องแดงก็คิดฮอดอยู่
โดย
บางทีก็ หรือว่าทางเอื้อยนี่บ่ค่อยมีเวลานี่ก็บางทีเอื้อยก็บ่ได้มาหา
โดย
ก็บามื้อมาแหละน้องแดงเอ้ย เพราะว่าเอื้อยก็สิไปทางไร่ทางนาแน่ ไปจอบสวนมัน เอื้อยก็เฮ็ดสวนมัน
โดย
หญ้าตองก็หลายน้องแดงเอ้ย
ไปกับสาวแววบ่
โอ้ย สาวแววก็สวนหนึ่งต่างหาก
โดย
เฮ็ดไปเฮ็ดลาว สาวแววแล้วก็ไปแต่ลาวน้องเอ้ย เพราะว่าสาวเดือนเองก็ช่วงนี้ก็สิยากๆ ยุ่งกับเวียกกับงานน้องเอ้ย
โดย
บางทีก็บ่ได้มาหาก็มี บางมื้อก็ ก็บอกน้องแดงไว้ เพราะว่าย้านน้องแดงคิดฮอดคิดถึงหั้นนะ ย้านว่าถามหา คันคิดฮอดก็โทรหา
โดย
เอื้อยก็ฮับอยู่ดอก จื่ออยู่บ่เฟซบุ๊ก
จื่อ
จื่อ
โดย
โอ้ จื่อพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้น่ะกินข้าวแล้วบ่ตอนเช้าน่ะ
กินแล้ว
ยังแต่ตอนเที่ยงบ่
โดย ตอนเที่ยง
กินข้าวกับหยัง กับหยังเนาะ เจ้าบ่ฮู้ชื่อมันบ่แนวใด
บ่
มันเป็นแนวใดเนี่ย ลักษณะมัน หึ ลักษณะมันเป็นจั่งใดล่ะ ลูกชิ้นบ่
ลูกชิ้นกินเบิดวานนี้
กินเบิดวานนี้ หรือว่าปิ้งชิ้นแห้งบ่
ชิ้นแห้ง
ชิ้นแห้งหั้นบ่
โดย
โอ้ ชิ้นแห้งหยังเจ้า ทางเจ้าปิ้งกิน
ชิ้นแห้งหมู
เจ้าคือสิอยากข้าวแหล้วเนาะ เอื้อยก็สิบ่กวนเจ้าแหละ ให้เจ้ากินข้าวกินน้ำเด้อล่ะเด้อ โดย เพราะว่ากระเพาะเจ้าสิขึ้นน้องเอ้ย
โดย
เอื้อยก็สิได้ขอตัวกลับเมือก่อน อวยพรให้ FC หรือว่าผู้ใหญ่เพิ่นแหน่ลูก
ขอบใจเด้อ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดขอให้เพิ่นได้เงินได้คำ ไปทางใดขอให้เพิ่นปลอดภัยเด้อ เห็นว่าขอให้เพิ่นปลอดภัย ขอให้เพิ่นร่ำให้รวย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อ
โดย สาธุพี่น้อง โอ้ เพิ่นกะได้อวยพร ก็อวยพรดีขึ้นกว่าก่อนเก่าพี่น้อง เพราะว่า
โดย
อวยพรนี่ คำอวยพรนี่เอามาเองบ่ คือมีคนสอน?
อ้ายพามี
อ้ายพามี คือทางสาวแววพร้อมบ่?
โดย
โอ้ อ้ายพามีกะสอนแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ
โดย
เพิ่นกะสอนดีพี่น้อง โอ้ย สาวเดือนกะสิได้กลับก่อนเด้อ
โดย
มื้อหน้าสิมาหลิ้นนำใหม่ มาก็บ่แพ้ บ่พ้อแม่เพิ่น โดย แม่เพิ่น แมงงอดขี้เข็บตอดน่ะเป็นจั่งใด เซาแล้วบ่ คือไปได้
เซาแล้ว เซาแล้ว
โอ้ เซาแล้วพี่น้องเอ้ย ใช้ต้นหมกต้นไม้เจ้าคือเหี่ยนคือกุดแท้น่ะ เอ้า ป้า ลมพัดผ้ากระต่ายจนตกพี่น้องพู้น จนเซเนาะ
โดย
บ่มีหยังมัดเนาะน้องแดง
แม่น โอ้ มัดมันก็บ่อยู่แล้ว
ผ้ากระต่ายพอขังไว้ซื่อเนาะ บ่อน โดย บางทีอยากอาบน้ำ อาบน้ำอยู่นอกก็ได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่ากลางนำทาง แต่กี้น้องแดงบ่มีห้องน้ำ น้องแดงอาบอยู่แถวใดแหละ
อาบในนี่นี่
อาบในนี่
โดย
เฮ็ดแนวใดอาบ ใส่ผ้าอันนั้นบ่
แม่น ใส่สิ้น
ใส่สิ้นแต้มค่ะเอิกโอ้
โดย
สาวเดือนนี่ก็คันสิ้นแต้มเขียนเอิกนี่ก็อายอยู่เด้ เพราะว่าคนกายทางหลาย
แม่น เฮาก็อาย
แถวนี้
จำเป็นอาบ
โดย แม่น อายก็จำเป็นอาบ
ค่ำดึกก็อาบเฮานะ
บางทีให้คนแบบอย่าเที่ยวทางเนาะน้องเนาะ โดย เพราะว่ายามนี้คนเที่ยวทางหลายก็อาย เฮาเป็นผู้หญิงน้องเอ้ย
แม่น
โอ้ เพราะว่าทางนี้ก็เป็นทางเส้นค่ายเนาะ โดย เป็นทางค่าย โดย เพิ่นก็เที่ยวหลายพี่น้อง ตอนเช้าตอนแลงกะ โดย โดย เอื้อยก็สิกลับก่อนเด้อน้องเด้อ โดย ขอบใจเด้อ
ให้เอื้อยเดือนอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อเอื้อยเดือน ให้เอื้อยเดือนอยู่ดีมีแฮงพร้อมเด้อไปทางใดขอให้ปลอดภัยเด้อ
โดย โดย น้องแดงคือกันเด้อ โดย ให้น้องแดงอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีคือกันเด้อ โดย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวเดือนก็สิได้ขอตัวอำลาพาจากคลิปจากน้องไปเดินทางหน้าต่อเนาะพี่น้องเนาะ สาวเดือนเองก็ได้มาเยี่ยมมายามทางน้องแดงเพิ่นเนาะ น้องแดงน้อยแหละเนาะพี่น้อง ทางพ่อทางแม่เพิ่นก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ย โดย สาวเดือนก็มากับพ้อแต่น้องแดงน้อยพี่น้อง ทางพ่อทางแม่เพิ่นก็บ่พ้อเลยพี่น้องเอ้ย โดย สำหรับคลิปนี้ก็ไผเข้ามาชมมาฮับเบิ่งฮับชมก็ขอให้คนเบิ่งนี่อยู่ดีมีแฮงเด้อ ขอให้ทุกท่านนี่อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้เงินคำไหลมาเทมาเด้อ ขอให้เงินโดลาไหลเข้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้แก้วแหวนเงินทองนี่มีทรัพย์สินหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ สาธุ ให้สมคำปากคำขอสาวเดือนเด้อพี่น้อง โดย สบายดี สบายดี คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ